ตะกร้าเล็ก
สวัสดีครับ
10 บาท
รีวิวตลาดครับ วันนี้ถือว่า คลิปที่สองเพราะว่าเคยรีวิวและตลาดตรงสี่แยกป่าโมกนี่สี่แยกป่าโมก
อย่าง10 บาทและ20 บาท
นี่ฮะแยกป่าโมกที่รถวิ่งอ่ะ นะ ก็เขาทำตลาดเทคอนกรีตใหม่แล้วดูนี่ เทพื้นหมดเลย ปรับปรุงใหม่หมดเลยนี่บรรยากาศ เดี๋ยวไปหาข้าวกินในตลาดสี่แยกป่าโมก เป็นตลาดนัดวันนี้วันเสาร์ ไหนอะขายข้าวแกงตรงไหนเนี่ย นี่ขายของกิน เดินมาฝั่งนี้ก่อน ขายของกินนะฮะด้านนี้ของกินเดี๋ยวไปหาข้าวแกง อันนี้หอยทอด โอ้โหเดี๋ยวนี้ปรับปรุงตลาดสี่แยกป่าโมกเป็นคอนกรีตนะ ไหนอะของกินอยู่ไหนอะ มีหลายโซนเลยเนาะโอ้โหแม่ค้าขายกันสะดวกสบายเลย รถจอดด้านหลัง นี่ กว้างขวางเลยครับ สี่แยกป่าโมกอ่างทองครับอ่างทอง อ่ะอำเภอป่าโมกนะฮะ ติดถนนสี่เลน ถนนที่วิ่งมาจากนู่นนะฮะจากสุพรรณ ไป ถนนสายเอเชีย ขนม
ไม่มาเลยไปร้านนู้น
อ๋อนี่หมู
เปิดตลาดใหม่ก็มีร้านใหม่มาเลยนะ
แล้วข้อขายข้าวตรงไหนอ่ะเนี่ย โซนขายข้าวตรงนู้นมียำด้วยไปดู
เดี๋ยวว่าจะแยกร้านตลาดใหม่
หลายโซนเลยนะนี่ทางเข้าได้ทางนี้ทางเข้าได้นะ อันนี้ก็ทุ่มหนึ่งอาจจะมีแสงพระอาทิตย์แสงไฟส่องย้อนแสง ขนมหวาน10 บาท เคยถ่ายแล้วนะ จะลองหาร้านข้าวไม่เจอ หาร้านข้าวหน่อยหาร้านข้าว ไหนอะ อ๋อร้านข้าวร้านแกงอ่ะ โอ้เราเดินหลายโซนหาร้านข้าวไม่เจอ หาร้านข้าวไม่เจอ โอเคนะมีเสียงเพลงแล้วนี่ดูหลายโซน อ๋อเราหาขายข้าวราดแกงนี่ไง ไปหายำตรงไหนร้านยำเจอยัง นี่ใส่น้ำพริก อันนี้อาจจะมืดนิดหนึ่งครับ เพราะว่า โดนแสงไฟส่อง แล้วมีหลายโซนนะครับเนี่ยแล้วเขาเทคอนกรีตมาเลยหลายโซนมี ขายของกินมีขายเสื้อผ้า มีขายของใช้ครับ มีเสื้อผ้านี่ของกินนะอีกโซนหนึ่ง อาจจะเดินไม่ทั่วตลาดนะ ไม่ได้ทุกโซนเพราะบางโซนนี่เปิดเพลงไง ผมก็เดินหลบๆเสียงเพลงไปเดินแต่ละโซนนะ เป็นตลาดวันนี้วันเสาร์นะมาเดินนะ ช่วง เกือบทุ่มแล้วล่ะ เดินออกมานี่
ถุงเท้าเด็กถุงเท้าผู้ใหญ่ผ้าเช็ดมือกรรไกร
อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ นี่บรรยากาศเมื่อก่อนวางตรงเนี้ยเต็มแต่นี้ก็ทำเป็นโล่งๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รีวิวตลาดป่าโมกวันเสาร์วันนี้ครับ นี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ